นี่บ่เพิ่นว่าห้อยสร้างเนาะพี่น้องคือบ่พี่น้องว่า น้องบุตรถอยไปด้วยลูก สิเป็นห้อยอย่างสี่
ยัง
มีห้อยสร้าง
มาเพื่อ อ่าเพื่อ เออห้องข่อยไปนี่ยังข่อยไม่ได้บอกเจ้า บอกแม่แม่ห้อยยังนี่แม่
น้ำโซลูก
ห่วยน้ำยังที่เสาะหลายเด้น้ำยังที่เสาะแห้งบ่น่ะ
อ้าวน้ำฝนนะแล้วยามฝนตกเนาะ
ไปบ่เลยน้ำเจ้าว่าเจ้าบ่
ค่ำเลยเนาะพี่น้อง
จะ
พลาน พลานหิน
เอาไผมาต่อนี่ กูให้ถึงไงเด้อกู
<laughs> พาเด็กหน่อยย่างจนเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิเอาหินมาล้อมรอบไป หมองห้อยพระบาทเพิ่นว่า ห้อยพระบาทท่านาตาลอำเภอเขมราฐเนาะพี่น้องทาง
บ่แม่น
ทางเที่ยวหมองอ่าเพิ่นขามไปอำเภอเขมราฐ
เดี๋ยว
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องและที่เคารพและก็ฮักแพงทุกๆท่านเนาะ อ่ามื้อนี้มาพบพ้อกับสะไภ้อุบลอีกแล้วพี่น้องยามแลงๆเนาะหรือว่าสะไภ้อุบลโคนโกนั่นเองพี่น้องสวัสดีครับน้องเมธ
สวัสดี
สวัสดีครับน้องบูดดี้อ่า
สวัสดีครับ
มื้อนี้มากันสามคนพี่น้อง
วันนี้สวัสดีครับ
มากันสามคนพี่น้องมา
วันนี้
มาหม่อง เอ่อ ที่เพิ่น
วันนี้วันนี้ วันนี้ครับ
ว่าเป็นสถานที่
วันนี้
เอ่อเก่าแก่หรือว่าสถานที่หม่อง
วันนี้น้องปี มา
อ่าขู่พ้นเที่ยว แต่สมัยก่อนเนาะพี่น้องเนาะเป็น
มาคอยตีก่อนเจ้า
อ่าทางลัด
คอยตีก่อนเจ้า
อ่าไป
อย่าเอามือ
สู่อำเภอเขมราฐเนาะ อ่าเป็น
มาเจ้า
เพิ่นเอิ้นว่า ท่านาตาลเนาะพี่น้อง
บ่เจ๊
แต่ว่า
บ่เจ๊
จุดพิเศษคือแถวนี้คือซีเมนต์
อ้าเจ้า มาเจ้า
หรือว่าไฮไลท์ก็สิเป็นห้อยพระบาทพี่น้องอ่าแม่น้องเมย์
โอ้ เออจับนี่ด้วย
น้องแม่น้องเมย์ยังบ่เคยเห็นแล้วก็
ขอยบ่เล่นน้ำเจ้า
ยังบ่เคยเบิ่งเคยชมแต่ว่ามื้อนี้
คันเมื่อ คันคันข่อยนั่งจะลมข่อยจะบอกแม่เจ้า
สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมาชมพร้อมๆกันเนาะพี่น้องว่า
ว่าเจ้าตีข่อย
เอ่อ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เก่าแก่ส่ำใดหรือว่าจัก จักให้แม่นจักร้อยปีเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะเจ้า งา
นี่นี่ อันนี้ก็สิเป็นเรื่องหินเนาะพี่น้อง
วัวจะแลมาเสียบ เอาแต่ยังจะจังเด็กข่อยบอก
ที่ว่า อันนี้มี
เป็นอีหยังนี่แม่ ห้อยหยังอ่ะ
ห้อยคนห้อยฝาบาท แต่สมัยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เพิ่นเอามาขี้หินหลอมไว้ นะเป็นห้อย เป็นคือห้อยคนเฮาสมัยตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ
ห้อยหยัง
เป็นห้อยนี่เพิ่นสิเอิ้นห้อยพระบาทแต่ว่าเพิ่นสิ เอิ้นบ่คือกันเนาะ แต่สมัยใดแล้ว
ห้อยหยังเป็น
สถานที่หม่องนี้ก็สิเป็นสถานที่ว่าเก่าแก่แต่ดนแต่นานแล้วเนาะพี่น้อง แต่ก็สิมีห้อยงัวห้อยควายเพิ่นว่าแต่
เนี่ย
อยู่สิอยู่มุมใดมุมใดเนาะห้อยงัวห้อยควายเพิ่นว่า
พระเจ้า อย่าอย่า อย่า
มีห้อยสร้างนำเพิ่นว่าพี่น้อง
อย่า อย่า
ครับ
ก็เจ้าเชื่อมาอ่อนใหม่
อ้อมไว้ให้คนเบิ่งลูก ค
เออ่แค่รู้
อยๆ เพราะว่า
ขอแค่นี้เถอะ
นี่คือการ ที่ว่าพากันงุ่มมาซื่อๆเนาะ
มาเบิ่งห้อยช้าง เนี่ยไว้เบิ่งห้อยช้าง
เออห้อยสร้างบ่ลูกเฮาสิหาพ่อบ่มื้อนี้ แถวนี้บ่แม่นบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้น อันนี้เพิ่นเอาหินมาโอบมาล้อมไว้เนาะพี่น้อง เป็นห้อยเก่าห้อยแก่ห้อยตั้งแต่สมัยใดล่ะพี่น้อง แต่ข้าวตะกี้คือสิแม่นว่ามาหินนี่ อ่อนบ่พี่น้องคือเฮาเหยียบโคนคือเฮาเหยียบตมนะพี่น้อง เป็นห้อยห้อยชัดเจนเลยนะพี่น้องเป็นห้อย เพิ่นเอิ้นห้อยพระบาทแถวนี้คือเอิ้นเลิ่งพระบาทเลิ่งท่าหน้าตาลเพิ่นว่าเนาะพี่น้องแถวนี้เนาะ เป็นพระลานหินจนสุดเลย เดี๋ยวย่างไปเบิ่งอีกเนาะพี่น้องทางนั้น
ตีเงี้ยตีเงี้ย เนี่ย บังกังบังกัง เขาจะทมไว้ให้เบิ่งบ่
อ่า ครับพระเจ้าบังไว้ให้เบิ่งลูก จะเป็น
ยาเห็นข่อยบ่ยา
เฮ้อ
เห็นข่อยบ่ เห็นข่อย
เห็น บักละอย่าอย่าเสียงดังเด้อ
เห็นหยังอ่ะ
เฮ้อ
บ่เสียงดัง
โอ้ยเสียงดังแล้วย่านเพิ่นหลักไหลเนาะ
ฮะ
ย่านปูหลักไหล เสียงบักหลา
ปูจะบ่เห็น
เฮ้อ
ปูจะบ่เห็น
ปูก็อยู่พุ่นแล้วปูก็ดี
ปูจุ่มบ่
เพื่อนเพิ่นพุ่นเลย
จะบ่เห็น ยาเห็นหรือบ่ยา
เออเห็น
ไม่อยากเห็น ปูหน่อยบ่
ครับ มีแต่หินพี่น้องสุดทางเลยเนาะ
นี่น่ะ
สุดทางงานเลย
ห้อยช้างตัวน่ะ
ไป
ช้าง
โอ้นี่บ่
ห้อยช้างก็เหลืออะไรอ่ะ
เออ นี่แม่นบ่ห้อยสร้าง
นี่บ่
แม่น เพิ่นว่ามีห้อยสร้างห้อยงัวห้อยควาย ก็จักสิอยู่มุมใดนี่เนาะบ่เคยมาเลยพี่น้องได้ยินแต่เพิ่นว่าเนาะ ก็เลยนำมา มันเป็นหินเป็น ขอมึงดู ป้องป้อง <laughs> ยางเบิ่งยางเบิ่ง โอ้สิมีหนองน้ำ
ขอบังดู ขอบังดู ขอบังดูแม่นี่ แม่เป็นห้อยยังเนี่ย
ห้อยหยัง ห้อยน้ำเซาะอันน่ะ
ได้น้ำด้วยน่ะ
หนองน้ำโอ้มีฝายเนาะพี่น้อง มีฝายน้ำครับครับ
ได้แม่ห้อย หรือบ่ห้อยสั่งเนี่ย มีจะห้อยสั่ง เดี๋ยวห้อยสั่งเนี่ย
เป็นหลุมอันนี้ลูกหลุมน้ำ น้ำเสาะซื่อๆ
ยังไง รุมน้ำ
สระน้ำบ่อน้ำ สิห้องโอ้ ห้องฝายน้ำมัน
มีดอกไม้
เออบังหลายอย่าไปใกล้เด้ ย่างมาทั้งพี่ลูก อ๋อ
น้ำไผ่นี่อ่ะ
ครับ
น้ำไผ่นี่
อืมน่ะฝายน้ำเพิ่นลูก
น้ำไผ่ น้ำปู
ฝายน้ำ ฝายน้ำเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นที่เฮ็ดบ้านเพิ่น
ไผ่น้ำปู
อันนี้สิเป็นหลี เป็นหลีเป็นตอนบ้านเฮาเอิ้นว่าหลีเนาะ
โอ้ยตกใจเบิด
ตอนหรือกระตอน เบิ่งเบิ่งเวลายายแกงมาทางนี้
สวัสดี
อ๋อ นี่คือเป็น เป็นหลี่หลี่ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ดักปลายามปลาลงเนาะ
น้ำมันไหลมาทางนี้ น้ำมันไหลมาทางนี้
หาอย่าไปใกล้ได้น้ำนะ อาบบ่ได้ได้เพิ่นบ่ให้อาบได้ น้ำเพิ่นบ่อน้ำเพิ่นได้ลูก เวลาน่ะเพิ่นลัดปลาเนาะมันไปเบิ่งข้างล่างเนาะพี่น้อง
น้ำมันขึ้นด้วย เด็กปากกาบากา
อ๋ออันนี้เพิ่นเอามาตรงเอามาใส่แล้วหลี แต่สมัย ตะกี้เพิ่นสิเอาอันนั้นเนาะพี่น้องถ้าอยู่บ้านเฮาสิสานผ้ากระตาด สานผ้ากระตาดแล้วก็สิใส่ทางใต้แต่นี่เพิ่นสิเอา ตะข่าย
เขาจะเอาไว้แล้วปะ
เป็นตะข่ายเป็นตะข่ายตะนางมาลัดปลา
เขาจะเอาไว้ เกือบตก
อย่าไปจับได้ลูก มันสิลื่นถอยออกมา แต่บ้านเฮาเพิ่นเฮ็ดอันนั้นใส่
ไปที่ไหนอ่ะ
ผ้ากระตาดพี่น้องหึ
ไปที่ไหนไปทางนี้
ไปทางไหน
ไปทางนี้
เออมองหลัดปลาเพิ่นบ่ลงไปได้ลูก
อุ้ยห้อยยังนี่
หมองปลา ปลา
ห้อยยังนี่อ่ะ
เออ
ห้อยยัง
ห้อยห้อยงัว ห้อยงัวผลมาย่างหลอกกินหญ้า
ได้ บ่แม่นห้อยใหญ่ๆนี่นะ
มองน้ำชอย่างมาทั้งพี่โอ้ย
น้ำยังขี้ซอแห้งปะนี่
<laughs> จากน้ำยังแล้ว
ห้อยยักษ์ดิ
โอ้เป็นเรื่องหินงามขนาดพี่น้อง้
ห้อยยักษ์ไง เฮ ย มูไปเลย
แต่ว่าช่วงนี้
กินได้
โมเมนฝนโบเมนอันนั้นเนาะพี่น้อง เนี่ยโบเมนช่วงตอนฝนตกแห้งนะพี่น้อง โบน้ำโบไหลเนาะ
งาแบบเมื่อแล้ว
พยายามนะน้ำสิไหล
สีขาว
หล่นลงมาทางนี้สิเป็นตะเบิงกว่านี้เนาะพี่น้อง โอ้
อย่าจับมือกัน
อันนี้ก็เรื่องหิน เรื่องฐานหน้าตาล
ไปเสียง
สมัยก่อนบ้านดอนบากเพิ่นสิใส่สถาน เป็นทางผ่านพี่น้องทางผ่านเพิ่นขามไป อันนั้น
ยาแลนมาสิลง
ขามไปอำเภอเขมราฐ
มันลงคอย
สิเป็นหวยมาเด้อมาเด้อลูก ขึ้นมาทางพี่
นี่มองจนนี่จนไม่ล่ม เห็นหน้าได้ปะ
เป็นป่า นี่ก็ลงไปนี่ก็สิเป็นหวยเนาะพี่น้องแนมเห็น
เฮ้ยแมงมุม
เป็นหวยบางโกย
แมงมุม
เป็นหวยอันนั้น ทางผลลัดนะพี่น้องทางผลลัดไปอำเภอเขมราฐแต่ก่อนเป็นมันเป็นทางเก่าทางเขเฮ็ดหยังอันนี้ เฮ็ดเหี่ยว โอ้เฮ็ดละโงกเหี่ยวพี่น้อง
เฮ็ดหยังอ่ะ
<laughs> เฮ็ดละโงกเหี่ยวดอกหนึ่งดินี่ อ๋อ ถ้าแม่นแสดงว่าแถวนี้เป็นป่าเฮ็ดละโงก ถ้าไฟบ่ไหม้สิออกหลายอยู่จังนี่ เหี่ยวแล้วบ่น้อง
อืม
เอามาเบิ่ง
เฮ้ย กูฮักช่อย
เอามาเบิ่ง
เฮ้ยกินคือกินมาแล้ว
<laughs> นี่กึ่งกือจับเบิ่งดูน้องน้องบุตรย่านบ่ โอ้ยกิ่งกือเกี่ยวอยู่เอ้ยออกมาออกมาออกมาเนี่ยนั่นนี่กัดตีน นี่กัดน้องบุตรได้นั่น
กินเกลือ
กิ้งกือ
กินเกลือ
ครับ
น่าไปเลย มาง่าไปกันเด้อ
น้ำโซโอ้มองเขาเจ้าอย่าไปโยกลูกมาพี่น้องบุตร มาพี่เด้อมาพี่เด้อ
บุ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 
เรื่องน้ำไหล
อย่าไปซองกอง
นี่พ่อเพิ่นว่าห้อยสางเนาะพี่น้องคือบ่พี่น้องว่า น้องบุตรถอยไปด้วยลูก สิเป็นห้อยอย่างสี่
อย่า
นี่ห้อยสาง
มาเพื่อ เนี่ย เนี่ย ไปนี่ยังข่อยบ่ได้บอกเจ้าบอกแม่แม่ห้อยยังนี่แม่
น้ำโซลูก
ห่วยน้ำยังที่เสาะหลายเด้น้ำยังที่เสาะแห้งบ่น่ะ
อ้าวน้ำฝนนะแล้วยามฝนตกเนาะ
ไปบ่ได้น้ำเจ้าหรอกว่าเจ้าบ่
ค่ำเลยเนาะพี่น้อง
จะ
พลาน พลานหิน
เอาไผมาต่อนี่ กูให้ถึงไงเด้อกู
<laughs> พาเด็กหน่อยย่างจนเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิเอาหินมาล้อมรอบไป หมองฮอยพระบาทเพิ่นว่า ฮอยพระบาทท่านาตาลอำเภอเขมราฐเนาะพี่น้องทาง
บ่แม่น
ทางเที่ยวหมองอ่าเพิ่นขามไปอำเภอเขมราฐ
เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องพาพี่น้องมาย่างชมบรรยากาศยามแลงๆเนาะ อ่าที่ว่าเพิ่นว่าเป็นสถานที่หม่อง เก่าแก่ของชาวบ้านอยู่นี่เนาะที่ว่าทางย่างเป็นทางท่านาตาลเพิ่นว่าทางย่างลัดไปอำเภอเขมราฐแต่สมัยก่อนมันสิเป็น อ่า ป่าพี่น้องเป็นป่าเป็นดงเป็นอะไรเนาะสมัยตะกี้บ่มีสะพานเด้พี่น้องมี อ่ามีแต่ห้วยเนาะคือย่างลัดขามห้วยไปเพิ่นว่าคือ อ่าไปเข้าไปในตัวเมืองเขมราฐก็มันมีหยังขายก็สิย่างสมัยแต่ก่อนบ่มีรถมีลาดอกพี่น้องมีแต่ย่างเนาะ แล้วก็อ่าแถวนี้สถานที่หม่องนี้ก็สิเป็น
บ่ไม่ตี
ตาดหินเป็น
มีตำรวจ
อ่า ท่านาตาลเพิ่นว่าเนาะ
ถ้าหน้าตา
ก็สิมี ฮอยพระบาทที่เพิ่นเอิ้นว่าฮอยพระบาทท่านาตาลเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่น่า น่าพี่หนอ
อ่า คนแถวนี่คันเว้าฮอยพระบาทท่านาตาลคือท่านาตาลนี่เพิ่นสิฮู้กันเบิดเลยอ่าชาวบ้านดอนบางเนาะผู้เฒ่าผู้แก่สมัยแต่ก่อนที่เพิ่นเคยย่างเนาะพี่น้อง
เออที่นี่ ว่าจะหัวเบิด พวกแก ฮะ
แต่ปัจจุบันนี่คือเจริญแล้วพี่น้องมีสะพานมีทางลัดมีถนนดำเนาะพี่น้อง
คือแต่พวกแกเหรอ ฮะวะแกว่าหยังก็ถนนดำ
มีสะพานมีทางลัดมีถนนดำเพิ่นว่าแล้วก็สิ
มีทางลัดถนนดำ
อ่าเจริญแล้วเพิ่นสิบ่ใส่กันแล้วเนี่ยย่างนี่คือสิบ่ย่างแล้วเนาะพี่น้องสมัยคุมื้อนี้ก็สิมีเขื่อนมีหยังก็สิเฮ็ดให้น้ำ
แม่นี่
ในห้วยในหนองบกบ่ขาดสายเนาะบ่คือสมัยแต่ก่อนเนาะพี่น้อง
ได้เดี๋ยวข้าจัดให้
อ่าเพิ่นสิมี
บ่ได้เลย
เขื่อนฝายน้ำล้นหั้นนะพี่น้อง
อู้
อ่าน้ำก็สิบ่ขาดห้วยขาดห้อง
ที่ขี้งัว
การสัญจรไปมาถ้าคือสมัย อ่า
มันมือหักเลยคนที่ต้องหลับเลย
ไปเปรียบเทียบใส่คือสมัยตะกี้ขน้ำแบบนี้ก็สิเหตุให้การสัญจรไปมาบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องยามน้ำเพิ่นว่าถือเอาลูกขวดน้ำ
บางคนที่ต้องหลับเลยมันสิหักอยู่บ่
โดยเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบสำนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์
เออนี่มัน ห้อยมัน
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด
เอาไหมเอาไหมเอามาเอาไหมเอาไหม
ติดตามให้สะไภ้อุบลสาลานี่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย
อ่ะบอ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  เจ็บ บอบอบอ
นำพ่อแม่พี่น้องหลายหลายโดยเนาะ สบายดีพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้สะไภ้อุบลสาลานี่เด้อพี่น้อง
เป็นห้อยเลย ยายา